โอเย เดี๋ยวผมค่อยมาตอบคอมเมนต์ต่อนะครับ วันนี้ผมเลยมาคุยเรื่อง audience แล้วผมบอกว่าถ้าคุณจะเข้าใจผมเนี่ยคุณต้องมีเคยทำโฆษณามาระดับหนึ่งแล้วบน Facebook นะครับ คือต้องเคยเห็นตัวจัดการโฆษณาตัวนี้มาก่อน นะครับ สิ่งที่เวลาผมเล่าเรื่องการยิงแอด Facebook เนี่ย ผมจะยังไม่ให้คุณตั้งแคมเปญและยิงเลยนะครับ ผมจะให้คุณสร้างกลุ่มเป้าหมายก่อน แล้วค่อยไปยิงแอดที่หลัง เพราะผมรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมอยากให้ใช้เวลาตอนที่หัวสมองเราเนี่ยกำลังสดชื่นมีกำลังคิดกลุ่มเป้าหมายครับนะฮะผมก็อย่างนี้ แต่วันนี้ สไตล์ของผมผมเล่า หวังว่าคุณจะเข้าใจผมเพราะผมจะคิดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมจะคิดเป็นธีมของมัน ว่าเออสินค้าแบบนี้เราจะยิงไปหากลุ่มคนอันไหนบ้างเป็นธีม ธีมพูดคำว่าธีมก็อารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับ ผมจะตีกรอบก่อน ยกตัวอย่างเช่น สมมติผมจะหาคนมีกำลังซื้อ ผมบอกว่าผมมีกลุ่มคนที่น่าจะมีกำลังซื้อของผมคือน่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือผู้บริหาร ผมก็เนี่ยคือหนึ่งธีม เวลาสร้างกลุ่มเป้าหมาย ผมจะไม่ให้หลุดธีมเลย ผมจะสร้างกลุ่มที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ผู้บริหารประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะตั้งชื่อไว้เลย เสร็จแล้วผมเอาตัวนี้ไปยิงแอดเพื่อถ้ามันไม่ดีผมก็รู้เลยว่ากลุ่มนี้ไม่ดี คุณนึกออกไหมครับทำไมถึงต้องตั้งธีมด้วย เพราะเวลาที่คุณสร้างกลุ่มเป้าหมาย คุณจะเห็นความสนใจเยอะแยะไปหมดเลย และบางหลายหลายอย่างเราอยากจะใส่เข้าไปในกลุ่มเป้าหมายพอคุณใส่เข้าไปเยอะๆบางทีเราดูไม่ออกว่ากลุ่มเป้าหมายนี้คือใคร เวลาผลลัพธ์ออกมาเราก็ฟันธงไม่ได้มันดีหรือไม่ดี งั้นผมพยายามจะแยกธีม พยายามธีมของผม ผมใช้คำว่าธีมนะจริงๆมันก็คือกลุ่มเป้าหมายชื่อกลุ่มให้มันอะไรที่เอามารวมๆเป็นก้อนหนึ่งอ่ะเป็นกลุ่มหนึ่งอ่ะก็เอาไปอย่างนี้ยกตัวอย่างจากหน้าจอแล้วกันนะ เช่นธีมของผมมีตำแหน่งงานผู้บริหารเจ้าของธุรกิจอาจจะเป็นธีมหนึ่ง หรือคนที่สนข้างล่างนะคนสนใจของหรูๆสมมติผมจะหาคนที่มีกำลังซื้อ คนสนใจรีสอร์ทหรูๆคนที่ท่องเที่ยวต่างประเทศก็เป็นอีกธีมหนึ่งพอพอเห็นภาพไหมครับ หรือ คน คนเล่นหุ้น investment เห็นไหมผมเขียนว่า set trade luxury property investment คำเหล่านี้มีอยู่ใน Facebook นะ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยผมจะสร้างแบบนี้แล้วผมก็จะไปยิงโฆษณา เวลายิงโฆษณาถ้าคุณเคยดูผมเนี่ยผมโชว์จนคุณน่าจะเบื่อแล้วครับ ประมาณแบบนี้เลยครับ ผมจะเอาแคมเปญแล้วภายใต้แคมเปญผมจะมีสักสมัยใหม่ผมมีแค่สามกลุ่มเป้าหมาย แยกกันภาษาอังกฤษเรียก ad set ภาษาไทยเรียกชุดโฆษณา ผมจะมีสามชุดโฆษณาแล้วก็ยิงโฆษณาพร้อมกัน ชุดโฆษณาตัวแรกอาจจะเป็นผู้บริหารเจ้าของธุรกิจ ชุดโฆษณาที่สองเป็นนักลงทุน set trade luxury อะไรตะกี้เนี่ยครับผู้อันที่สามอาจจะเป็นคนสนใจรีสอร์ทหรูเที่ยวต่างประเทศเห็นไหมครับ เช่นข้างล่างอย่างเงี้ยมีสามอันพอยิงเอาเงินห้าร้อยบาทไว้ข้างบนยิงแบบข้อความ run โฆษณาเจ็ดวันเรากลับมาดูเราเห็นเลยว่าแบบไหนได้ข้อความมากกว่ากัน เช่นผู้บริหารไม่ค่อยได้ข้อความเลย คนที่ได้ข้อความมากสุดอยู่ที่นักลงทุนเราก็รู้เลยว่าอ๋อนี่ไงกลุ่มนักลงทุน work พอเข้าใจผมไหมผมก็เลย ผมก็เลยทำเป็นธีมแล้วตั้งชื่อเลย แล้วผมก็เอาไปยิงโฆษณา นี่เป็นสไตล์ที่ผมทำนะผมกำลังจะให้คุณวาดภาพว่าผมกำลังจะขายกางเกงสแล็กผู้ชายที่ใช้ใส่ทำงานนะครับ จริงๆมันไม่น่าจะขายได้ช่วงนี้เนาะเพราะ work from home แต่ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ สมมติว่าจะขายกางเกงสแล็กสำหรับผู้ชายคนทำงานเนี่ย คุณจะสร้างกลุ่มเป้าหมายอะไร อันแน่นอนอนันต์ถาม อย่างนี้ก็ต้องคนทำงานพนักงานออฟฟิศสิแน่นอน ผมก็เขียนไว้ข้างบน คือกลุ่มเป้าหมายตรงๆเนี่ยคุณพอสร้างได้ละ อันที่สองจะเป็นอะไรบ้าง key ที่ผมจะให้คุณก็คือ สมัยใหม่เนี่ย เวลาผมสร้างกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ผมจะพยายามเข้าใจไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมายของผม หรือลูกค้าของเรา แล้วเราเอาไลฟ์จับไลฟ์สไตล์ตัวเนี้ยมาหากลุ่มเป้าหมายเพิ่ม คือแบบหลักๆ คนชอบแฟชั่น คนชอบกางเกงไอเนี้ยคุณได้อยู่แล้วไอแบบตรงไปตรงมาเนี่ย แต่พอพอมันยิงไปอาจจะได้ผล พอยิงนานๆมันเริ่มไม่ค่อยดี และอยากจะหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ คุณไม่ค่อยมีไอเดีย ผมเลยจะมานำเหนอไอเดียแบบนี้แหละครับ ลองไปดูที่ไลฟ์สไตล์ของเขา แล้วก่อนหน้านั้น มุกที่ผมใช้ ผมใช้คำนี้ครับ เดี๋ยวก่อนไปนะครับ เดี๋ยวมันวนไปวนมาอยู่แถวนี้นะครับ เวลาเราจะหาธีมที่เราว่าเนี่ย ผมเอาสองอย่างมาประกอบกัน ประสบการณ์บวกจินตนาการ ประสบการณ์ก็คือสิ่งที่คุณได้คุยกับลูกค้า เห็นลูกค้ามาที่ร้านได้แชทคุย คุณพอจะ มีประสบการณ์มีข้อมูลลูกค้านั่นเอง ว่าลูกค้าของคุณเนี่ยเป็นใคร ผู้ชาย ผู้ชายคนนี้อายุประมาณเท่าไหร่ รายได้ประมาณไหน เขาทำงานเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเป็นประสบการณ์หรือเป็นข้อมูล พอคุณได้มาระดับหนึ่งแล้ว อ๋อ ต้องคนกลุ่มนี้ที่เป็นคนที่ชอบซื้อของของเรา เราจินตนาการต่อว่าแล้วไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไง เขาใช้เวลาส่วนมากอยู่ที่ไหน ถ้าเขาจะเล่น Facebook เนี่ยเขาเล่น Facebook หรือ ไอ จี มากกว่ากัน หรือเขาไปดู YouTube เนี่ยอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเขากินข้าวเขาจะกินร้านประมาณไหน ให้คุณจินตนาการเอา ก็เหมือนเดา แต่มันเดาได้ตรงกว่า เพราะคุณมีข้อมูลว่าลูกค้าคุณเป็นใคร เอามายำรวมกันสร้างกลุ่มเป้าหมาย แล้วไปยิงทดสอบตามโครงสร้างที่ผมว่า พอผมบอกไปมันก็ไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันต้องไปทดสอบ แต่เนี่ยเป็นจินตนาการกับประสบการณ์ที่ผมใช้ในการสร้างกลุ่มเป้าหมายให้กับลูกค้า เราดูว่าเออมันน่าจะเป็นแบบนี้ เราสร้างเป็นธีมธีมไว้แล้วลองทดสอบ พอเข้าใจเดียวผมนะครับ มันเลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ กางเกงขายสแล็กไอ้กางเกงผู้ชายกางเกงสแล็กสำหรับคนทำงานแน่นอน ถ้าผมยิงผมก็ยิงคนทำงานพนักงานออฟฟิศ แล้วผมก็อาจจะยิงอันต่อไปดูล่างๆนะครับ คนชอบแฟชั่นถูกไหมครับชอบแฟชั่นของผม ผมก็ดูว่ากางเกงผมราคาประมาณเท่าไหร่อยู่ประมาณ แปดร้อยถึงพันบาทไม่ได้แพงขนาดนั้น ก็ผมก็อาจจะใช้มุกหาแบรนด์สินค้าแบรนด์เนมที่มันน่าจะใกล้เคียงกันหรือเทียบเคียงกันหรืออยู่ในระดับเดียวกันมูจิยูนิโคซาร่าหรือจากกางเกงผมก็ดูต่อว่าเฮ้ย นอกจากมีกางเกงเขาน่าจะมีเข็มขัดเขาน่าจะมีแจ็คเก็ตมีสูทไหมงั้นเวลายิงคนยิงเพื่อขายกางเกงบางทีเราทำตัวเหมือนกับเราขายเข็มขัด ผู้ชายเราขายแจ็คเก็ตผู้ชายก็ได้นะครับเราอาจจะใช้อารมณ์นี้ก็ได้แทนที่จะเน้นที่กางเกงอย่างเดียวเพราะมันจะทำให้เรามีความแคบในการจินตนาการผมอาจจะมีกลุ่มเป้าหมายที่สองคนชอบ เป็นแบรนด์ของสินค้าแฟชั่นบวกกับ accessory ต่างๆที่นอกเหนือจากกางเกงที่ผู้ชายเขาใช้ หรือผมบอกว่าเฮ้ย กางเกงของผมราคาพันกว่าบาท ผู้ชายที่จะใส่กางเกงพันกว่าบาทไม่ได้ว่ากันนะไซโก้ก็มีอะไรเยอะแพงๆนะอาจจะใช้นาฬิกาไซโก้มั้งสวอตนี่คือเป็นเป็นเป็นยี่ห้อโบราณของผมนะครับฟอสซิลทิสอตทิสอตประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ถึงกับ TAG Heuer อาจจะไม่ถึงกับโรเล็กซ์พอพอเข้าใจประเด็นผมไหมครับ งั้นเวลาจะขายกางเกงแต่ผมยิงไปหาคนที่สนใจนาฬิกาในระดับเลเวลที่เขาน่าจะใส่แบบนี้ใส่นาฬิกาแบบนี้น่าจะพอมีความสนใจในในกางเกงของผมก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะตรงไปตรงมานะครับแต่มันทำให้คุณมีไอเดียเอาไปทดสอบในกรณีที่คุณกำลังจะหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆนอกเหนือจากกลุ่มเป้าหมายที่คุณสามารถคิดได้เองอยู่แล้วนะครับผมก็ใช้วิธีอย่างนี้